สวัสดีครับ Hola hi college sport day into 31 day บาโซ day 2024 day highlight to election hard performance present actividad en el la action solid into day Luca aten I como des en hadon into L L de program de high Como es into practical into habitat and YouTube live and YouTuber ออนไลน์สวัสดีครับ Hola my name is teerapun thongsakul อพโลกับ37 อัน and YouTube live and YouTuber ออนไลน์สวัสดีครับ Hola my name is teerapun thongsakul อพโลกับ37อันนอสดูได้กูทับประจูยูทูบเบอร์teerapun thongsakul ค่ะ Holiday into 26 day so into day 2024 so we Ubada into Cambodia Panya Sabawala into 50 day into day and Thai Day Battle into Cambodia into ฟอเดพระราชจินดานายกหลวงปู่จันทร์กตปุญหลวงปู่คำไอสิริธรรมโม87 and 66 and Parliament into anniversary to Lamba and Appa and to วัดเจดีย์ซาวหลังพระอารามหลวงทรัพย์นี้into ต้นหนุ่มชายในเมือง into province ลำปางเอเลวลำซาทีวีดาเดน into L and Fisha Hola into Lamisano function to the Cambodia to the Homo into Paula Graduation independent into Amen into day effort day into AC Combo defender information Lydia and Lancaster ได้เลยถ่ายอธิบายดูสอง Combo into Paul into Call into Eseto The final when Paula into S คอนจาโดเดวิดีโอคลิปเดให้อังกัวพอแล้ว into De la Disable Akasale to LL YouTuber teerapun thongsakul Color Riu Go Dance to What Seven to a Contra to L Lisa โปรแกรมมาโซteerapun thongsakul โฮล่าสวัสดีครับ
ต่อไปจะได้ไหว้พระรับศีลพร้อมกันเน้อ
อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ มะยังปันเตติสารเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังปันเตติสารเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังปันเตติสารเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติ
สาธ
สีเลุนะโภคสัมปทา
สาธ
สีเลนะนิพุติยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
ุ สาธุ พระมา
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ กุศลธรรมาอกุศล ธรรมาอัพยากตา ธรรมากตเมธรรมากุศลายสมิงสมเยกามาวจรังกุศลัง จิตตังอุปัน นังโหติโสมนัสสะคตังญาณสัมปโยตังโรปา รมณังวา สัทธารมณังวาคันธารมณังวารสารมณังวาโพธพารมณังวาธัมมารมณังวายังยังวาปนาลาปตัสมิง สมเย ภาโสโหติอเวเตโกโหติเยวาปนตัสมิงสมเย อัญเยปิ อาธิปเตจะสมุปปันนาอโรปิโนธัมมาอิเม ธัมมา กุศลา ปัญจขันธารูป ขันโทเวทนาขันโท สัญญาขันโทสังขารขันโทวิญญาณขันโทตถกตโมรูปขันโทยังเกติรูปังอติตานาคตปัจจุบันนัง อาชาตังวา พระหิตาวาโหลาลิกังวาสุขุมังวาหินังวาปณิตังวา ยังทุเรวาสันติเกวาตเตกัจจังอภิสัญโยหิตวาอภิสังกิวิตวาอายังมุจติโรปะขันโท สังฆโห สังฆโหสังฆหิเตนะสังฆหิตังอสังฆหิเตนะสังฆหิตังสังฆหิเตนะสังฆหิตังอสังฆหิเตนะอสังฆหิตังสัมปโยโค วิปโยโค สัมปโยเตนะวิปโยตังวิปโยเตนะสัมปโยตังอสังฆหิตัง จะปัญญ
โย ขันธปัญญาติอายตนะปัญญาติธาตุปัญญาติสัจจปัญญาติอินทรียปัญญาติปุคคลปัญญาติอิตาวตาปุคคลานังปุคคลปัญญาติสมยวิโมตโตอสมยวิโมตโตโกปธัมโมอโกปธัมโมปริหานธัมโมอปริหานธัมโมเจตนาธัมโมอนุรักขณาธัมโมปุถุชโนโคตรโมภโยกรโตอภโยกรโตปาปาขมโนอปาปาขมโนนิยโตอนิยโตปฏิปันนโกปเรสิโตอรหังอรหัตตายปฏิปันโน ปุคโลอุปลาปฏิสาสิกาทปรมาเตนาติอามันตายโยสาสิกาโตปรมาโตตโตโสโภคโลอุปลาปริสาสิกาทปรมาเตนาติเอวังวัตตาเพอาชานาหินิกหังอันติโภคโลอุปลาปฏิสาสิกาทปรมาเตนะเตนะวัตเรวัตตเพโยสาสิกาโตปรมาโตตโตโสโภคโลอุปลาปฏิสาสิกาทปรมาเตนะติมิจฉา เยเกจิกุสลาธัมมาสัพเพเตกุสลมูลาเยวะปนะกุสลมูเลนะเอกมูลาสัพเพเตธัมมากุสลายังกินจิกุสลาธัมมาสัพเพเตกุสลมูเลนะเอกมูลาเยวะปนะกุสลมูเลนะเอกมูลาสัพเพเตธัมมากุสลาเหตุปัจจโยอารัมมณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสมนันตรปัจจโยสัจจตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยนิสยปัจจโยอุปนิสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจฉาชาตปัจจโยอาเสวนปัจจโยกัมมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยฌานปัจจโยมัคคปัจจโยสัมปโยตปัจจโยวิปโยตปัจจโยอธิปัจจโยนัตถิปัจจโยวิคตปัจจโยอวิคตปัจจโย
สา
ธุครับต่อไปจะขอเชิญสี่ท่านนะครับให้เกียรติเป็นผู้แทนในการทอดผ้าไตรบังสุกุล ท่านแรกคุณพันลบวสุนันท์ท่านที่สองคุณชู ตอนนี้จะมีการบันทึกภาพรบกวนท่านรอครับนะครับรอครบสี่ท่านแล้วจะได้ทอดพร้อมกันนะครับ
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งค่ะ ถ้าพร้อมระวังได้เลย
ครับพร้อมแล้วครับเชิญเลยครับสี่ท่านพร้อมกันครับ ครับเรียบร้อยครับขอบคุณมากครับจะได้กลับนั่งลงที่เดิมเลยครับ
อนิจจวัฏสังขาราหุปาทวยธรรมิโน อุปจิตวานิโรจันติเตสังอุปสมโมสุโข
ครับตอนนี้ขอนิมนต์พระครูพระวสารธรรมปัญโยนะครับได้ถวายปัจจัยพระพุทธนะครับ ขอเชิญพ่อมนเทียนวงคำครับประเคนกันเตศครับ ท่านที่สามอาจารย์จารุวรรณสายคำโทและที่สี่อาจารย์มัณฑนาชุมแก้วครับ ครับเช่นเดียวกันนะครับก็จะได้ประเคนถวายพร้อมๆกันครับจะได้บันทึกภาพ เดี๋ยวรอคำหนึ่งครับแล้วครบสี่แล้วมาถวายพร้อมกัน ครับพร้อมแล้วเชิญเลยครับทั้งสี่ท่าน เรียบร้อยครับขอบคุณครับ
รัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิจิตังปฏิตังตุมังขิปเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโส ยะถา
สัพพิติโย
วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัส ตุมาเต ภวัตวันตรายโย สุขี เท ยุโกภวะอภิวาทนาสิเลสเน จังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรม วัฏันติอายุวันโน สุขัง ภาลังยัญจะโก ทักขินา สังฆามิสุปเนติลาเทกราตัง ยาสทานะโส ภกาปฏิ ยาติธรรมโมจะยังนิตาสิโตเป นะโพชาจกตาโอลาลาปลัญจะเปโกนมโนปฏินังโกเม ปุญญังปสุตังอนาปกันเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
สาธุครับต่อไปจะได้ไหว้สาลาพระเจ้า หลังจากนั้นพ่อบุญเทียมพงคำก็จะได้มีโอกาสได้ร่วมถวายเงินเพิ่มเติมนะครับ ที่หลวงพ่อพระครูศรีวรกิจ หลวงพ่อพระครูศรีวรกิจก็จะได้กล่าวอนุโมทนานะครับ ในนามของคณะสงฆ์และคณะศรัทธาวัดพระเจดีย์ซาวหลังครับ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
ขอ อนุโมทนาขอบคุณ ท่านเจ้าภาพ ในวันนี้ก็คือคุณพ่อมนเทียนวงคำ คุณแม่รติเจษฎาพรชัย พร้อม ด้วยลูกหลาน ซึ่งได้มี เจตนาที่ดีที่งาม ในการมาเป็นเจ้าภาพ สวด อุทิศส่วนบุญให้กับพระราชจินดานายกในวันนี้ คุณพ่อมนเทียนวงคำเองก็ได้ ขณะนี้ก็คือสูญเสียคนอันเป็นที่รักก็คือภรรยา นะคุณแม่อารีวงคำศพก็ยังตั้งอยู่ที่บ้าน วันนี้ก็ยังมีแผ่เมตตา ในการเสียสละมาเป็นเจ้าภาพ สมดังพระบาลีที่ท่าน นักเทศน์ที่ท่านพระอาจารย์ได้กล่าวว่าปุญญันเจปุริโสกยิรา กยิราเถนังก็ขอผลบุญผลกุศล ที่คุณพ่อมนเทียนวงคำคุณแม่รติเจษฎาพรชัยได้กระทำในวันนี้ขอจงเป็นตบะเตชะ พระวะปัจจัยหนุนนำให้คุณพ่อมนเทียนวงคำและคุณแม่รติเจษฎาพรชัยจงประกอบด้วยอายุวรรณะสุขภละสมความปรารถนาทุกประการเถิ
สาธุ
ด นอกจากนั้นก็ขอ รองเจ้าคณะอำเภอ เมืองลำปางและคณะ ที่ได้มีเมตตามาแสดงธรรมในวันนี้ หวังว่าโอกาสหน้าก็คงจะได้ มาแสดงอีกเนาะ เอาหลายๆรอบหน่อยคนเก่งๆนี่นะ สาธุสาธุ วันนี้บาลีนี่ยกมากินใจเลยปุญญันเจปุริโสนี่หรอก ของง่ายๆเลยนะแต่ เมื่อก่อนเราแปลบาลีเนาะแปลบาลีง่ายๆปุญญันเจปุริโสกยิรายิราเตนัง